นายกแพทองธารพร้อมคณะลงพื้นที่นะครับไปที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับพบปะชาวบ้านมอบสิ่งของจำเป็นแล้วก็ตรวจดูการทำบังเกอร์หลบภัยซึ่งก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้นำผ้าขาวม้ามามอบให้นายกก็รับมาแล้วหันไปหาทางคุณอนุทินรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยชวนให้ผูกกันเป็นทีมก่อนจะมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ จากนั้นนายกก็เดินชมการสร้างบังเกอร์นะครับมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คุณชำนาญชื่นตาและผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านสกลพัฒนารายงานสรุปนายกก็ได้เข้าไปดูแล้วก็สอบถามชาวบ้านว่าทำมานานหรือยังชาวบ้านตอบว่าทำเมื่อวานนายกก็ชมว่าทำเร็วเหมือนกันนะชาวบ้านก็บอกว่าทำเมื่อวานเดี๋ยววันนี้ก็เสร็จแล้วจะให้เสร็จภายในวันนี้พอนายกมาก็อยากทำให้เสร็จเลยนายกก็กล่าวขอบคุณพร้อมกับให้กำลังใจอย่าลืมกินข้าวด้วยเดี๋ยวไม่มีแรงทำอยู่เดี๋ยวจะเป็นลมนะครับก่อนจะเดินดูหลุมหลบภัยแล้วก็สอบถามทางผู้ว่าสุรินทร์ครับระหว่างหลุมหลบภัยแบบสี่เหลี่ยมกับวงกลมแบบไหนดีกว่ากันรวมถึงแบบยางรถยนต์ด้วยผู้ว่าสุรินทร์ก็อธิบายให้ฟังว่าเป็นหลุมชั่วคราวเวลายิงกันก็ยิงกันไม่นานหลุมสี่เหลี่ยมเป็นแบบของราชการส่วนที่ทำวงกลมได้ขอบริจาคมายังไม่ได้ใช้งบประมาณขณะที่ยางรถยนต์จะไม่นิยมใช้เนื่องจากติดไฟง่ายและแนวหน้าจะไม่ใช้เมื่อหาไม่ได้แต่ขอบริจาคมีอะไรก็เอาไปก่อนและชาวบ้านก็ทำกันเอง นายกก็ได้ถามผู้ว่ากลับนะครับว่าทำไมไม่แจ้งมาทางกระทรวงหรือแจ้งมหาดไทยต้องทำให้ดีๆผู้ว่าจึงบอกว่าแบบมาตรฐานก็มีเมื่อสักครู่ขับรถผ่านในหมู่บ้านก็มีตอนปีห้าสี่อันนั้นใช้งบราชการนายกก็ถามต่อว่าแล้วที่บอกว่าอยากได้เพิ่มอยากได้ตรงไหนดู location ไว้แล้วหรือยังผู้ว่าก็บอกว่ามีแล้วสำรวจได้หมดแล้วทำให้นายกก็แซวเหมือนกันฮะผู้ว่ามีความลับอะไรไหมทำให้ผู้ว่าอธิบายต่อว่าจริงๆไม่ได้ต่างกันเพราะอย่างไรก็ปลอดภัยกว่าอยู่ในบ้านเนื่องจากเป็นคอนกรีตจากนั้นนายกก็ได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ